ตัวเลขวันนี้บอกคุณผู้ชมว่าลดลงทุกยอดค่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
ไม่เหมือนราคาสินค้าสวนทางกันนะดีมากดีมาก
ศูนย์ ดีมากนะคะอ่ะใกล้แล้วนะใกล้ใกล้ใกล้ความเป็นจริงโลกประจำถิ่นนะคะวันนี้ค่ะตัวเลขอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะติดเชื้อเพิ่มวันที่สองพฤษภาคมที่มีการรายงานออกมาจากศูนย์ข้อมูล COVID สิบเก้า เก้าพันสามร้อยสามสิบเอ็ด รายค่ะติดเชื้อในประเทศ เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วก็จากต่างประเทศห้าสิบแปดรายนะคะผู้ป่วยสะสมตั้งแต่หนึ่งมกราคม สองล้านสี่หมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบ รายค่ะเสียชีวิตวันนี้ลดลงจากเมื่อวานถึงเจ็ดคนเลยนะคะเสียชีวิตวันนี้แปดสิบสี่รายค่ะหายป่วยวันนี้ค่ะลดลงจากเมื่อวานแต่ก็ยังอยู่หลัก สองหมื่น นะคะ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด หายป่วยสะสม หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบสอง รายกำลังรักษาตัวอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันหกสิบแปด รายส่วนผู้ป่วยปอดอักเสบนะคะรักษาตัวในโรงพยาบาล หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด รายเฉลี่ยจังหวัดละ ยี่สิบสาม รายค่ะส่วนอัตราครองเตียงค่ะผู้ป่วยปอดอักเสบร้อยละยี่สิบสามนะคะไปดู เอ ที เค วันนี้บ้างค่ะคุณผู้ชม เอ ที เค วันนี้ต่ำกว่าหลัก เจ็ดพัน แล้วนะคะวันนี้ เอ ที เค หกพันสองร้อยสี่สิบ ค่ะถ้าสมมุติว่าเฉลี่ยกับเมื่อวานนี้ลดลงถึง สามพันหกร้อยแปดสิบสี่ เลยนะคะ เอ ที เค นะรวมสองยอดค่ะพี่ถนอม เอ ที เค บวก อาร์ ที พี ซี อาร์ จะได้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย ลดลงจากสองยอดเมื่อวานนี้ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด รายค่ะ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ยังคงต้องเฝ้าระวังนะเพราะว่ารักษาตัวอยู่ยังอยู่หลักหลักแสนอยู่นะคะ
ครับ
อืม
ตกลงสองยอดนี้รวมกันที่
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายค่ะ
ดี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 มากครับดีมากนะครับผมถึงบอกว่าถ้าเลิกรายงานตัวเลขนี้ก็ปกติแล้ว
อืม อ่า <laughs> เพราะว่าตัวเลขเสียชีวิตก็ลดลงนะ
ใช่ ใช่พอไม่รายงานนี่ก็ถือว่าไม่รู้กันแล้วว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าคนก็ใช้ชีวิตกันเกือบจะเป็นปกติแล้วในขณะนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูของโลกนี่ห้าร้อยสิบสามล้านนะครับตัวเลขของโลกวันนี้นะห้าร้อยสิบสามล้านเสียชีวิตไป หกล้านสองแสนหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า ศพ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นการติดเชื้อต่ำสุดในรอบผมมารอบปีสองปีเลยล่ะนะครับเพราะทั้งโลกเนี่ยสองร้อยยี่สิบสี่ประเทศติดเชื้อรวมกันแค่เพียง
อืม
สองแสนแปดหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบสี่ รายเท่านั้นเองรายงานตัวเลขเช้านี้นะ
ค่ะ อืม
ถึง หกโมงครึ่งที่สรุปมาเนี่ย สหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับเพิ่มขึ้นนะครับอินเดียนี่ สามพันสามร้อย บราซิล หกพันสองร้อย นะครับฝรั่งเศส สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก นะครับเยอรมนี แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นี่ต่ำลงมาเยอะเลยครับเยอรมนีเนี่ยสงสัยไปประท้วงอ่ะไม่ได้ตรวจเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นหลักแสนนะสองวันก่อนนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็อังกฤษไม่รายงานนะครับรัสเซีย เจ็ดพัน นะครับเกาหลีใต้เหลือ สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อันดับเก้าอิตาลี สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เสียชีวิต หนึ่งร้อยห้า นะครับตุรกี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับเวียดนาม สามพันเจ็ดร้อยสิบ เจ็ด ญี่ปุ่นอันดับสิบห้าของโลก สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบหก อิหร่านหกร้อยห้าสิบห้านี่ไล่เรียงลงมาออสเตรเลีย สามหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับแล้วก็มาประเทศไทยเลยครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า เมื่อวานนี้
ค่ะ
เราอยู่ลำดับยี่สิบสี่ของโลกเห็นไหมตัวเลขต่ำมากหนึ่งไม่มีประเทศใดถึงแสน
อืม
สูงสุด สี่หมื่น อยู่ที่ประเทศอิตาลี
ใช่ค่ะ
สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด รองลงมาก็คือประเทศ
ประเทศเกาหลีใต้ค่ะพี่ถนอมสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ออสเตรเลีย สามหมื่นสองพัน เนาะ
อืม อ่า มีฝรั่งเศส
เอาฝรั่งเศส สามหมื่นหกพันอืมแล้วก็
ค่ะ
สามหมื่นสองพัน แล้วก็
ใช่
เท่าไหร่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะก็ตัวเลขก็ถือว่าต่ำลงไปเยอะเลยทีเดียวตัวเลขของโลกโดยภาพรวม
อ่า ค่ะ
เมื่อวานนี้รักษาตัวอยู่ทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าร้อยแปดสิบเก้า ราย
อืม
นะครับเป็นผู้ป่วยอาการหนัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็ใส่ท่อช่วยหายใจ แปดร้อยยี่สิบสอง ดูเส้นกราฟนะครับแนวโน้มลงมาทุกเส้นเลยนะตอนนี้นะเป็นสัญญาณที่ดีนะทั้งผู้ติดเชื้อใหม่ก็ลดลงจาก สองหมื่นสองพัน เหลือ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับเมื่อวานนี้ แล้วก็วันนี้ก็ลงอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผู้ป่วยปอดอักเสบก็ลดนะครับใส่ท่อช่วยหายใจก็ลดอัตราผู้เสียชีวิตวันนี้เท่าไหร่ครับ
อัตราเสียชีวิตนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะพี่ถนอม
เอ่อ
ของวันนี้อัตราเสียชีวิต ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ไม่ไม่ไม่จำนวนจำนวน
อะไรนะจำนวนใช่ไหมคะ อ๋อ วันนี้ แปดสิบสี่ รายค่ะ
แปดสิบสี่รายก็ลดลงมาเหมือนกันเนาะ
อืม ค่ะ
นะครับก็เป็นสัญญาณที่ดีเมื่อดูเส้นกราฟนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ผู้เสียชีวิตเก้าสิบเอ็ดรายวันนี้แปดสิบสี่
อืม
เมื่อวานเก้าสิบเอ็ดรายเป็นชายห้าสิบสองหญิงสามสิบเก้าเป็นคนไทยเก้าสิบคนอังกฤษมาเสียชีวิตที่บ้านเราหนึ่งรายอายุเฉลี่ยเจ็ดสิบเก้าปีนะครับน้อยสุดยี่สิบแปดมากสุดคุณทวดหนึ่งร้อยหนึ่งปี อายุ การรักษานะครับผู้เสียชีวิตเนี่ย เจ็ดวันเร็วสุดนะครับแล้วก็ยี่สิบเจ็ดวันเสียชีวิตนานสุดนะครับพบเชื้อวันที่เสียชีวิตอีกเจ็ดราย
ค่ะ
นะครับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้สูงอายุกับมีโรคประจำตัวนะครับ
อืม